สวัสดีครับ
วันนี้อะไรดังวันนี้
งวดนี้เหรอ
<laughs>
เอ่อสองสองดังนะ
น้องตองอ่ะ
อืมสองสองแปดเก้าเก้าแปด
นะ
แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งเหมือนเดิม
นะ
ก็ก็ครบแล้ว
สามสามหนึ่งเหมือนเดิม
ครับ ครับนี่นะครับผมจะถ่าย
อ๋อสองสองดังนะเบิ้ลเบิ้ล
รูปให้ดูนะครับ นี่ช่องทางทำมาหากินนะครับ ที่ ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร เนี่ยน่ากินมากเลยครับ ดูไหมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
นี่ขายไงครับ
ห้าลูกสิบบาท
นี่
อ๋อ
ช่องทางทำมาหากินลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับ
เนี่ย
อะไรครับลูกละห้าบาท
มีกระทะ
อ๋อ
มีกระทะคนคนขายก็รูปหล่อนะครับ
อ๋อนี่สิบ นี่สิบบาท
ผมไม่กล้าถ่ายหน้าคนขายเขา
นี่สิบบาท นี่สิบบาทใช่ไหม
หน้าหล่อ
ได้
สิบสิบสิบอันนี้สี่ลูก
เขาทำน่ากินมากครับนี่โหมาที่นี่ได้เลยนี่หน้าโรงงานไวๆ
โอ้ยเชียร์เลยอ่ะ
อ๋อไม่ต้องลงคลิป
เออ
โอ้ยโอ้ยอย่าง
ก็ได้
เออ
นี้ดังเลยเนี่ย
มาเลยครับมาเลยนี่อร่อยมากๆเจ้านี้ขายมายี่สิบปีแล้ว เนี่ยสุดยอดมากๆเลย
จริงเหรอ
หน้าโรงงานไวๆอ้อมใหญ่นะ
อันนี้สี่
นี่สี่
อันนี้
นี่มาได้เลยครับ
นี่สิบสิบสิบ
เนี่ยโอ้โห
นี่สี่ใบ
นี่ ผมถ่ายลงนี่ก็ เนี่ยสุดยอดมากๆเลย ขายมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อันนี้สิบสิบ
ครับ
เอออย่างเงี้ยนะ
เนี่ยตรงเนี้ยสุดยอดมากๆเลย
พอแล้วไม่ต้องสุดยอดแล้ว
มาได้เลยนะครับเออ
<laughs> ลงอะไรขนาดนั้น
ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยนะครับนี่โหช่องทางรวยทำมาหากิน สุดยอดกระทะ น้ำมันก็ใช้น้ำมันอย่างดีนะครับ เนี่ยดูเลยเนี่ย อืมร้านเนี่ยสุดยอด มาได้เลยหน้าโรงงานไวๆเด้อมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ครับ โอ้
เออขอบคุณครับ
เอาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แหม
เออ
พอแล้วพอแล้ว